สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมา unlock ตัวละครน้องหมานะครับน้องหมาขาวนะครับ ซึ่งการ unlock ตัวละครน้องหมาขาวตีกุ้งมังกรนะครับ หรือเรียกว่า มังกรกุ้งก็แล้วแต่เลยมันคือมังกรที่เป็นขดๆนะครับโอเคตอนนี้กุ้งมังกรมันก็โผล่มาแล้วนะนาทีที่11เราต้องฆ่ามันทั้งหมดนะครับฆ่ามันทั้งหมด 3,000 ตัวซึ่งไม่รู้ว่ามันนับยังไงนะแต่ผมจะพยายามฆ่ามันให้หมดให้ได้ก็ให้มันเดินเข้ามาหาผมให้ได้แล้วกันถ้าผมฆ่ามันหมดจะผ่านอย่างที่เราวางแผนไว้นะครับเรามาลุ้นกันว่ามันจะมาหมดทุกตัวไหม ไอ้เจ้ากุ้งมังกรมังกรกุ้งก็แล้วแต่นะครับ <laughs> นะครับมันจะเป็นขดๆแบบนี้เลยโอเคหมดแล้วมันจะมารอบแรกนาทีที่11นะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันดีกว่าจะเป็นนาทีที่เท่าไหร่ผมจะได้รู้ว่าทุกคนจะต้องเตรียมตัวกันณเวลาไหนนั่นเองนะครับเราก็กำลังรอไอ้เจ้ากุ้งมังกรออกมาอีกรอบหนึ่งหลายๆอย่างผมก็ตันหมดแล้วแล้วผมคิดว่าไอเทมที่ผมใช้อยู่อ่ะมันน่าจะเหมาะกับการที่จะกำจัดกุ้งมังกร 3,000 ตัวที่สุดแล้วเพราะว่าเนี่ยเป็นอาวุธที่ EVO ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีอันไหนไม่มี EVO เลย 6 ชิ้นนะครับทุกอย่าง EVO หมดก็น่าจะ unlock ได้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะ unlock ได้โอเคกุ้งมังกรออกมานาทีที่17อีกรอบหนึ่งนะ เราจะฆ่าได้ครบ 3,000 ตัวปะ ตัวนั้นติดบั๊กนาทีที่20กุ้งมังกรก็จะโผล่มาอีกรอบหนึ่งครับมี11 17 20นาทีที่29อีกรอบหนึ่งนะพวกแก๊งกุ้งมังกร น่าจะเป็นช่วงนี้ไหมที่จะทำให้เราแบบ ครบ 3,000 ตัวปะ แต่ว่าดูเราฆ่ามันไม่ได้เลยเนี่ย ลุงนี้น่าจะเก็บ พ่นไฟไว้ เหมือนเราได้แค่ดันมันอย่างเดียวไม่ได้โอเคจบแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะ unlock หรือเปล่าโอเค unlock แล้วน้องหมา มาตอนแรกคิดว่าไม่ unlock ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้องหมาตัวนี้นี่เราไปนั่งดูหน้าตาน้องหมากันเลยดีกว่า ห้อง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 หมาปล่อยดอกกุหลาบนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เท่ไปอีกแบบครับได้น้องหมามาวิ่งในเกมนี้ เท่ปะเท่ปะเท่อยู่แล้วโอเคครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ